สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต้วาธรรมนะคะ ดิฉันผู้ดำเนินรายการนางสาวสุธิดาแก้วงามค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ PunPun จากไอจีปลันปันค่ะ
Hello, Louis from P S I T A L I Q. Yay!
สวัสดีเจ้า เชเช่จากเบเตอร์เช่เจ้า
สวัสดีค่ะ แชมเปญจากแมรี่เปนค่ะ
โดยก่อนที่จะเริ่มความสนุกนะคะ จะขออธิบายกติกาก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะทำการโต้วาทีนะคะ ฝ่ายละหนึ่งนาที โดยหัวข้อใหญ่คือ culture หรือวัฒนธรรมนะคะ โดยจะแบ่งเป็นวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมสากลค่ะ โดยฝั่งนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันจะเป็นการ วัฒนธรรมไทยค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มีความคิดทางวัฒนธรรมสากลค่ะ
อืมว่าไง
อ่ะ ยังไงการทักทาย นี่ว่า
เริ่มที่ฝั่งนู้นก่อน
อ่าเริ่มที่ฝั่งนู้นก่อนดีกว่าค่ะฝั่งวัฒนธรรมไทย
ฝั่งนู้นก่อนนะทักทาย
สำหรับทางของเรานะครับเรามองว่าการทักทายของวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีเอกลักษณ์และงดงามชดช้อยมาก คือเมื่อเราเจอกันเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำคือ
การไหว้ค่ะ
เราไหว้สวยมากครับคนไทยทุกคนเป็นคนที่ไหว้สวยและยิ้มเก่งการยิ้มก็เป็นการทักทายอย่างหนึ่งของคนไทยเรา และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เพื่อแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนและเป็นการแสดงมารยาทของเราคือ สวัสดีค่ะ
อืม
ทางการมากอ่า
ทางการมากมีความสวัสดี
ได้
ฝั่งเราคือการทักทายแบบจับมือกันอย่างเงี้ยปึ้ง
เอออย่างนี้
คือเป็นการทำธุรกิจกันคือใน
ใช่มันเป็นการแบบมันสากลนะเนาะมันแบบมันดูแบบ
ถูกมันเป็นสากล
หลายๆชาติเขาก็ทำกันอย่างนี้เนาะอืม
ใช่แต่แบบเรื่องการธุรกงธุรกิจเนี่ยเขาก็แบบ
เออ
hi hi touch กันปกติอย่างเงี้ยเป็น
เออแล้วก็ให้ฟะไอ้
อืม
โป๊ะอะไรอย่างเงี้ยวัย
แต่ว่าซ้ำแมนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเออยู
วัยรุ่นอเมริกาหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา
ถูก
เฮ้ยบร
bro what's up อย่างเงี้ยเห็นไหม
อย่างเงี้ยมันดูแมนมันดูแบบจริงใจ
สามารถสามารถใช้ในการทักทายแล้วก็ในเชิงธุรกิจแล้วก็การทักทายแบบอื่น
หมดเวลาค่ะ
อ่ะ
ทั้งสองทีมเก่งมากเลยค่ะ มีเหตุและผลตอบรับกันดีมากนะคะ อาหารค่ะ ขอเชิญทีมไทยนะคะ พูดก่อนค่ะ
ค่ะทีมไทยนะคะก็กินข้าวเป็นหลักค่ะแล้วก็จะมี
มีอะไร
กับข้าวที่เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะมีหลากหลายหลายหลายภาคมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณแชมเปญแล้วก็ไทยเราเนี่ยมีการใช้สมุนไพรแล้วก็พืชผักต่างๆในการทำอาหารเยอะมากๆหลักๆเลยเนี่ยเราจะใช้กระเทียมพริกไทยดำแล้วก็ผักชีก็คือเรียกง่ายว่าสามเกลอนั่นเองค่ะ
อืม
Wow.
เป็นไงเนาะ
อยากฟังของฝั่งคุณบ้างนะครับมาได้เลย
ฟังนะฝั่ง
แต่ว่าเรายังไม่หมดเวลานี่ของเขาไม่หมดเวลาอ้าวมาแล้วอ่ะ
เออ อ่ะมาแล้วเฮ้ยอ่ะอย่างอาหารประเทศของเรานะคะก็คือมันเป็นอาหารง่าย
สบายสบายเฟรนช์ฟรายกินปุ๊บเข้าปากอร่อยปุ๊บนอน
ๆเออใช่สเต็กเราเนี่ยกินอย่างนี้นะคะอืมมันเลย
อือหือหั่นเบอร์เกอร์ย้ำชีส
แล้วที่เป็นแบบสด
โอ้โห ผักแซมนิดเงี้ย
ใช่
มะเขือเทศหน่อย
มะเขือเทศสลัดโอ้โหมันเป็นอาหารที่ง่ายอะพูดตรงๆว่าวัยรุ่นไทยสมัยเนี้ยเราฮิต
เนี่ย ฮิต อ่ะฮิต
ฮิตฮอตเป็น popular กับเด็ก
มาก จริงใครๆก็ชอบใครๆก็ชอบทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่อร่อยมากสำหรับคนไทยเรา
มัธยมใช่ ใช่บางทีก็ไม่แพงด้วยนะบางทีบางร้าน
ใช่บางทีมันสองบาทก็มี
อ่าอาจจะ
ไม่มี <laughs> อาจจะไม่มี
ก่อนเออ อะไรอย่างนี้ไม่มี
อาจจะไม่มีแล้วไม่มีไม่มีโอเค
ค่ะแต่ให้พูดตรงพวกเบ
หมดเวลาแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการโต้วาทีระหว่างวัฒนธรรมของไทยและวัฒนธรรมสากลนะคะ ตอนนี้อยากให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะ สรุป การที่เราได้คุยกันในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ดีนะครับส่วนเรื่องการทักทายเนี่ยสำหรับฝั่งไทยก็ ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีนะแล้วก็เป็นการทักทายที่ดูน่ารักมากแล้วก็แต่การจับมือเนี่ยก็สามารถเป็นการทักทายอีกแบบหนึ่งได้ในฉบับสากลเนาะตามว่าไงครับ
อ่าใช่อ่ะ
นี่คิดว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างคือความสมบูรณ์แบบ
อืมใช่ใช่ใช่
คือความ การเจอกันซึ่งกันและกันเป็นการผสมผสานความวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเนาะ
อืม
นี่ก็รู้สึกว่า เรามีความคิดต่างกันแต่ว่า
อยู่ร่วมกันได้
เราก็อยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่มีข้อขัดแย้งค่ะ
อืม
อ่าเรื่องการทักทายนะครับก็คือส่วนตัวคิดว่าของไทยเราเนี่ยก็คือดีมีมารยาทงามอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าของเขาเนี่ยเราก็สามารถปรับใช้ได้ในแต่ละสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปครับไม่ใช่ เราจำเป็นต้องไหว้หรืออะไรตลอดเราสามารถยิ้มหรือว่าบ๊ายบายโบกมือทักทายอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะแชมเปญคิดว่า
ค่ะก็อาหารนะคะมีความหลากหลายมากเลยค่ะเราสามารถเลือกทานด้วยกันได้นะคะทั้งสองวัฒนธรรมเลยสามารถกินในมื้อเดียวกันก็ได้อย่างเช่นแซลมอนกับอะไรคะ
ส้มตำค่ะ
เออถูกตาม
ใช
ถูก
ถู
่
ต้อง
ก
แซลมอน นี่แหละนี่แหละ
ก็เป็นการกินร่วมกันที่อร่อยนะคะถึงว่าจะ
เป็นไงล่ะ
อ่า
ต่างกันก็ตามนะคะ
อืม
โอ้โหเป็นข้อคิดข้อสรุปที่น่าสนใจนะคะสำหรับทั้งสองฝั่ง ทุกท่านจะเห็นได้ว่าแม้เราจะต่างวัฒนธรรมแต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยสงบสุขนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครั
บ๊ายบา
บ
ย